ป๊าด เป็นตับเป็นตับอยู่จ้าพี่น้อง เบิ่งแหน่จ้า ถ้าเพิ่นใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ยายแอ๋วหัวเถิกพามายามขอนเห็ดนางรม ขอนค้ำ ขอนคูน ขอนโปด ขอนบินเด้อจ้า เห็นบ่จ้า เห็นนำข่อยบ่ เบิ่งนะจ้า พุ้นน่ะ ดกคักจ้า เต็มขอนเอาโลด แต่ว่าบ่ทันได้ใหญ่เบิดเด้อจ้านี่ จีเพิ่นน้อยๆอยู่ เดี๋ยวข่อยสิพยายามบ่หยับไวจ้าพี่น้อง คือว่าล่ะ ข่อยก็บ่แม่นช่างภาพฝีมือเนาะจ้า กะมือก็สั่นนะจ้า ก็ระวังอยู่ แต่ว่าก็ยังสั่นอยู่ ก็ขอโทษเด้อ เบิ่งนำข่อยจ้าพี่น้องนี่ หลายคักหลายแน่ พากันแหย่กันอยู่เด้อค่ะนี่ เบิ่งสิพาเบิ่งจ้า พู้นน่ะ ใหญ่แล้วก็มี นี่จ้า ที่พอเอาแล้วก็มีเด้อจ้าเนี่ย มื้อนี้ยายแอ๋วสิพาเก็บเอานี่จ้า ที่อยู่ทางใต้นี่ใหญ่ก่อนหมู่แล้ว งามบ่จ้าพี่น้อง พุ้นน่ะ สุดยอดเลย แล้วเบิ่งจีน้อยๆก็ยังหลายอยู่ เบิ่งพุ้นน่ะจ้า ถ้าเพิ่นรอดเด้อพี่น้อง ถ้าเพิ่นรอดหนาว ถ้าบ่มีหิมงหิมะ บ่มีน้ำแข็งนี่ โอ้ย คักขนาดละนี่ ขอนเหาะขอนบินก็คักละจ้า เดี๋ยวจะว่าจั่งซั้นจั่งซี้เด้อจ้าพี่น้อง ข่อยสิพาเบิ่งซะก่อนจ้า ข่อยสะออนแหม นี่จ้า เป็นจุ่มเป็นจุ่ม เป็นกอเป็นกออยู่ ข่อยก็หวังว่าพ่อแม่พี่น้องสิเข้าใจอยู่เด้อจ้า ว่าเป็นหยังยายแอ๋วจั่งค่อยพาเบิ่งก่อน เบิ่งแหน่ โอ้ย กอไผกอมันเด้อจ้านี่ละเบิ่ง ขอให้รอดแหน่เด้อ เบิ่งหม่องนี้พี่น้อง มาเบิ่งอันหม่องนี้นำข่อย ป๊าด เป็นตับเป็นตับอยู่โลด เบิ่งเด้อจ้า นั่นน่ะ รอดเด้อจ้า น้องๆนางรมทั้งหลายเอ้ย ยายแอ๋วสิได้พาพ่อแม่พี่น้องมาเก็บม่วนๆอีก ขอให้รอดเด้อจ้า เป็นซี้ล่ะพี่น้อง ยายแอ๋วหัวเถิกอะ ถึงได้ฉายาว่า พากย์หลายเว้ามากล่ะค่ะ มาเบิ่งจุ่มนี่นำข่อยบัดนี้ จุ่มนี่กอนี่ อู้ อยากเห็นความงามอีกเด้ มาพี่น้อง ข่อยพาเบิ่งพอแล้วจ้ะ บาดนี้ก็สิพาเก็บเด้อจ้า มาจ้ะพี่น้อง ยายแอ๋วสิพาเก็บเอาตัดเอาจ้ะ บาดเนี่ยเอาจุ่มนี่ล่ะ พู้นน่ะ ใหญ่พอเก็บแล้ว พี่น้องจ๋า ยายแอ๋วสิลองใช้วิธีดึงเอาเบิ่งเด้อจ้า บ่ฮู้ว่าสิดึงออกได้บ่ เพราะว่าแน่นคัก อุ้ย ดึงได้ ดึงได้ ดึงได้จ้านี่ ดึงได้อยู่ บ่อยากดึงเอาเบิด โอ้ย เดี๋ยว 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 ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าบ่เห็น ข้อยพยายามที่สุดเต็มที่แล้วจ้านี่ โอ้ย สิได้ใช้มีดปาดเอานำนี่ เบิ่งอาวุธข้อย เอา หลุดลงไป หล่นลงไปก็จั่งค่อยเก็บเอา เป็นจั่งใดน้อนี่ โอ้ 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 เหี่ย นี่จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้อง แล้วเบิ่งนะจ้านี่ บ่อยากสิปาดเลย บ่อยากถืกดอกน้อยเพิ่นนะจ้า เก็บต่อจ้ะ บัดนี้เก็บต่อ อันนี้ข้อยถืกเพิ่นแล้ว ข้อยสิได้เอาเพิ่นจ้านี่ อ่ะ ที่เหลือนั่นก็จ่งไว้ก่อนนั่นนะ บาดที่นี่มาเอาหมู่นี้จ้ะพี่น้อง บ่ดึงดอก ดึงยากโพดแหม ปาดเอานี่ล่ะ โอ๊ย เดี๋ยวค่อยนำเก็บเอาจ้า ดูพุ่นน่ะ กำลังอ่อนๆอยู่ กำลังแซ่บ จั่งใดข้อยก็หวังว่าสิบ่มีผู้ใดมาลักเก็บเอาก่อนข้อยอีกเด้อ ที่จ่งดอกน้อยๆไว้นี่ <laughs> ข้อยสิเอาแต่ดอกใหญ่ๆก่อนพี่น้อง จ่งดอกน้อยๆไว้อีกเนาะพี่น้องเนาะ ได้หลายแล้วตอนนี้ เอาหม่องนี้กันนะจ้า พี่น้อง ข้อยสิดึงเอาดอกใหญ่ๆนี่ดอกเดียวได้บ่เนี่ย โอ้ย สิบ่ได้ปาด ปาดเอา เป็นกอตัวนี้ ถืกมือเจ้าของซะละมีด โอ้ ปาดถืกดอกเห็ดดอกนั่น บ่เป็นหยัง นี่จ้านี่ เหี่ยก็สินำเก็บเอาเด้อจ้า พี่น้องจ๋า มื้อนี้ยายแอ๋วหัวเถิกก็สิเก็บไปเท่านี้ซะก่อนเด้อจ้า เก็บเอาแต่ดอกใหญ่ๆเพิ่นไปก่อน เดี๋ยวมื้อหน้าข้อยสิพามาเก็บมายามอีกจ้า รอแป๊บนะคะ เก็บหูหนูต่อจ้าพี่น้อง เครื่องบินหลายจ้ะเนาะ โอ้ งามขนาดพี่น้อง เอาตัวค่ะ โอ๊ย เปื่อย เอาบ่ซั่น เปื่อย <laughs> เปื่อยก็เอาบ่ได้ มาเด้อ มาหยุมนำแม่ยายแอ๋วหัวเถิกพี่น้องจ้า หยุมเห็ด นี่จ้า ข้างถนนหนทางล่ะจ้า เหลียวเห็นหนทางถนนนำข่อยบ่จ้า <laughs> อยากอายอยู่ <laughs> ลี้เอายามรถแล่นกายมา ข่อยลี้หน้าข่อย ข่อยอยากอายหมู่เพิ่น ยายแอ๋วก็ได้ อยากอายคนก็บ่ว่า อยากอายหมู่เพิ่นว่าซั่นพี่น้อง <laughs> แต่เบิ่งอยู่นี่เอาได้หลายบ่ โอ้ย เบิ่งเด้อพุ่นน่ะ อันนี้เอาได้บ่นี่ คือทรงเปื่อย เปื่อยแล้ว เปื่อยแล้ว ป๊าด งามแท้ เปื่อยแล้วหม่องหั่น เอาแต่หม่องบ่เปื่อย เอาได้ดอกเดียว แบบนี้ไคแน่ เด้งดีจ้ะนี่ แบบนี้ บ่เปื่อยเด้อจ้ะนี่ ทางนี้บัดนี้ นี่จ้า พี่น้องแล้วเบิ่ง เสียดายแท้เนี่ย เอาได้อยู่บ่หือ อุ้ย เอาได้ เอาได้ บ่เปื่อยดอกนี่ แม่นบ่ล่ะ เอาได้อยู่จ้า เอาได้อีหลี นั่นเด้ นี่จ้า มางามแท้เนี่ยจ้า พี่น้องแล้วเบิ่ง เด้งดีอีกต่างหาก เบิ่ง ข่อยสิพาเบิ่งทางใต้ เอา นี่จ้า สู่แสงอีกแล้ว โอ้ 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 ดอกนั่นอยู่ในหลืบ จ้า เปื่อยบ่น้อนี่ สิเบิ่ง อู้ เอาได้อยู่ จ้า พี่น้องจ้า ยายแอ๋วหัวเถิก เลยมาเบิ่งต้นเก่า ต้นนี้ที่ยายแอ๋วจ่งเพิ่นไว้ดอกน้อยๆ ที่มาปีนเก็บมื้อหนาวๆ มื้อน้ำแข็งนะจ้า แล้วเบิ่งจ้า อย่างงามเลยพุ้นน่ะ พอเอาอยู่เด้เนี่ย แต่ว่าข่อยสิเอาบ่หือพี่น้องหือ คือว่าสิจ่งไว้อีก แต่ว่าถ้าจ่งไว้ก็ย้านบ่เหลือฮอดเจ้าของ เห็ดสาธารณะคือว่าล่ะจ้า แล้วเบิ่งน้อยๆ ก็มีพุ้นน่ะ นี่แล้วเบิ่ง บายได้บ่ บายแล้ว ขอโทษเด้อพี่น้อง ข่อยเป็นคนจั่งซี้ล่ะ <laughs> ข่อยมักชม มักเบิ่ง มัก ข่อยสะออน เบิ่งดูน่ะ เอาบ่น้อเนี่ยเนาะ คันสิบ่เอาก็ย้านหายอีก ถ้าสิถ่าอีกจักสองสามมื้อสิหายบ่นี่ หายบ่น้อ พี่น้อง ข่อยตัดสินใจบ่ได้ หรือว่าข่อยสิเอาแต่หม่องนี้ เอาแต่อันนี้ก็ได้พี่น้อง เบิ่งก่อน เอา เบิ่งดู ขอสมัครอันนี้ จุ่มนี่ กอนี่ขอซะ นี่จ้า แล้วเบิ่ง จบ พี่น้อง ข้อยตัดสินใจแล้วจ้า ข้อยสิเอาตั้งแต่ดอกใหญ่ๆนั่น แล้วข้อยสิจ่งดอกน้อยเพิ่นไว้ เอา เหลือก็เหลือ บ่เหลือก็แล้วไป เห็ดสาธารณะเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ข้อยอยากเห็นความงามนะจ้า ข้อยสิจ่งหม่องนี้ไว้ ดอกน้อยๆอยู่เบิ่งนะจ้านี่ น้อยน้อยอีหลีจ้า ที่จริงพอเอาอยู่ แต่ว่ามื้อนี้ข้อยไปเก็บอยู่ขอนบินแล้ว ได้หลายแล้ว ได้หลายพอกินแล้ว ข้อยอยากเห็นความงามเพิ่น ข้อยสิจ่งไว้ซะก่อน เหลือก็เหลือ บ่เหลือก็แล้วไปเนาะพี่น้องเนาะ จัก 3-4 มื้อ ถ้าบ่หนาวเป็นน้ำแข็ง ข้อยจั่งสิมาอีก มาเบิ่งความใหญ่ความงาม ไปจ้า ไปเก็บหูหนูบาดนี้ พี่น้องจ้า เราเห็นหูช้างนำข้อยบ่ละเบิ่งเนี่ย สะออนคักข้อยว่า <laughs> อาสีละตัวละเบิ่ง งามคักพุ้นนะ โอ้ หูบักใหญ่เลย แล้วเบิ่งนี่นำข้อย ดกคักดกแน่ต้นนี่ละเบิ่ง มีหม่องเหยียบขึ้นบ่เนี่ย ข้อยสิได้ขึ้นเอาอยู่ ข้อยเอาบ่ถึง โอ้ เอาได้ไหม แม่นบ่ล่ะเนี่ย โอ้ เอาบ่ได้ดอกพี่น้อง ละเบิ่งเปื่อยแล้ว เอา อยู่หม่องนี้ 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 อันนี้เด้ นี่จ้า บ่เว้าแฮงดอก คนสิได้ยิน เพิ่นสิฮู้ว่ายายแอ๋วเก็บเห็ดอยู่หม่องใด <laughs> ทำท่าว่าซื่อดอกจ้า เปื่อยอะ ขอโทษจ้ะ เอาไปอยู่นำกันกับตัวนั้น ดอกนั้น อันนี้บ่เปื่อย โอ้ งามแท้นอ งามแท้นอ เอาถึงบ่นะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่จ้ะ เย่งเอา อันนี้เย่งเอา ข้อยขึ้นมาแล้วพี่น้อง เป็นตาพาหักนี่ หักกะซ่าง คือสิบ่เจ็บดอก แต่ว่ามื้อนั้น <laughs> คือเห็นแต่มื้อนั้นข้อยตีลังกากลับหลังนะพี่น้อง ข้อยถอยลงนะ แล้วข้อยมื่น เอาได้ปะเนี่ย โอ้ ระวังนะปะนะ มื่นมอดนะพี่น้อง มีแต่มอดแม่ปะนะ เต็มอยู่เลย พี่น้อง ข้อยสิซูมให้เบิ่งอยู่สูงๆนั่น ข้อยบ่มีปัญญาจ้ะพุ้นน่ะ งามคักงามแน่ ถ่ายขึ้นฟ้าอีกแล้ว มืดแท้แน่ มืดแท้ๆ เว้าผิด โอ้ สมเปื่อยแท้ล่ะ มาพี่น้องสิพาต่อยเอาต้นนี้จ้ะมื้อนี้ นั่น สิเหลียวเห็นบ่บุนี่ ลงไปแล้วอะ อ่ะ พยายามเหลียวนำก้นอยู่ นั่น อ่ะ อันนี้อีก เอา มาจ้ะ มาเก็บอยู่ใต้ดินบัดนี้ อยู่ขี้ดิน <laughs> อยู่หม่องใดแน่ละบาดนี่ สิเบิ่งดู แหย่ลงมา เหลียวนำเอาจั่งค่อยจำได้ นี่จ้ะ สิพาต่อยอีกจ้ะพี่น้อง ต้องเหลียวนำตอนเพิ่นลงมา คันซั้นหาบ่เห็น นั่น เอาได้บ่เนี่ย นั่น นั่น นั่นอยู่นี่ล่ะ งามเนี่ย เอา ลืมเหลียวนำ มาเบิ่งบัดนี้ อยู่หม่องใดเนี่ย จำบ่ได้ว่าต่อยลงมาจักดอก เบิดแล้วไปเหรอ ใกล้สิมืดอีกแล้ว เอา เปื่อยตินะ สิเบิ่ง เป็นตาเอาได้อยู่นะเนี่ย ลองเอาไปบ้านลองเบิ่ง เบิ่งทางนี้พี่น้อง โอ้ งามแท้ สวยจัง อ่อนนะ เด้งๆ ดึงๆ งามหลาย ข้อยสิต่อยเอาจ้ะนี่ เอา เหลียวเห็นบ่เนาะบาดนี้ โอ้ เหลียวบ่เห็นพี่น้องเอ้ย กูเหลียวเห็นอยู่ดอกเดียว โอ้ เปื่อยบ่เนาะนี่ สิมืดแล้ว ฟ้าวเก็บฟ้าวแล่นออกป่าอีกแล้วเด้อบาดนี้ เปื่อยบ่นะ บ่เปื่อย เอาได้ พู้นน่ะ โอ้ นี่อีกพี่น้องแล้วมั้ง ข้อยเหลียวบ่เห็นมัน ต้นเดียวกันจ้ะเนี่ย คนละง่า เอา ดึงยาก สิได้แล่นออกป่าอีกแล้ว <laughs> ยังอยู่ไกลอยู่ มื้อหน้าจั่งสิได้มาหาอีก มาเก็บอีก จักมันมืดไวโพด กำลังม่วนอยู่แหม พู้นน่ะ มีแต่งามๆ เด้งๆ โอ้ อันนั้นขาเปื่อย เหลียวเห็นก็อดบ่ได้พี่น้อง ว่าสิแล่นออกป่าก็เหลียวเห็นคือเก่า เอ้า มืดก็มืดวะ ว่าแต่โทรศัพท์บ่เบิดแบต ข้อยสิได้ใช้ไฟฉายโทรศัพท์ละแยงทางออก ส่องทางออกนี่ เจ้าเห็นบ่จ้า พุ้นน่ะ บรรยากาศอะ <laughs> บรรยากาศกำลังสิมืด โอ้ย เปื่อย สิเบิ่งดอกนั่นเอาได้บ่ เอาได้ เอาได้ ดอกหนึ่ง สองดอก มาทางนี้บัดเนี่ย จะวินเด้อค่ะ ฟ้าวนำ พี่น้องจ้า ยายแอ๋วหัวเถิกสิได้แล่นออกป่าแล้วจ้า กำลังสิมืดสิค่ำแล้ว บ่ทันได้ย่างทั่วดอก มื้อหน้าจั่งค่อยสิกลับมาอีก มันสิมืดก่อนสิค่ำก่อนนี่ละ <laughs> บ่ได้ถ่ายอันเห็ดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำเลย อันอยู่ในรถก็มีจ้า บ่ได้ถือมานำ เพราะว่าเก็บเห็ดสองหม่องสามหม่องนะพี่น้อง ไปฮอดบ้านข้อยจั่งค่อยสิเอาใส่กะต่าให้เบิ่งงามๆเด้อจ้า บาดที่นี่ก็มาแล่นค่ะ แล่นออกป่านำกัน ไปไปไป แล่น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  พี่น้องจ๋า ยายแอ๋วหัวเถิกมาฮอดบ้านแล้วเด้อจ้า พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งเห็ด อยู่ในครัวฮ้างๆ คือเก่านี่ล่ะจ้า แล้วเบิ่ง เอามาใส่กะต่าให้เบิ่งงามๆ เบิ่งแหน่จ้า มื้อนี้ได้ตั้งว่าหลายอีกแล้ว เห็ดหูหนูมีแต่งามๆ เด้งๆ มื้อนี้ แล้วก็เห็ดนางรม ขอนโปด ขอนค้ำ ขอนคูน ขอนบินของยายแอ๋วหัวเถิกไปเก็บมาหน่อยหนึ่ง แล้วก็ไปยามเห็ดนางรมหม่องที่จ่งดอกน้อยๆ เพิ่นไว้ ก็ได้มาหน่อยหนึ่ง บ่เก็บมาเบิดจ้า บาดที่นี้ยายแอ๋วก็สิได้จบคลิป สิได้ล่ำลาไปอีกแล้วคลิปหนึ่งจ้า ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ที่มาเบิ่งคลิปติดตามเป็นกำลังใจซอยยายแอ๋วหัวเถิกๆ เว้าหลายๆ ช่องน้อยๆ ขอให้พากันอยู่ดีมีแฮงแข็งแรงสุผู้สุคนจ้า จั่งพ้อกับยายแอ๋วได้อีกคลิปหน้าคลิปใหม่ ขอบคุณหลายๆ จ้า โชคดีจ้า สวัสดีค่ะ